ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะครับทฤษฎีคณิตศาสตร์มันจะต้องมาพร้อมกับ การให้เหตุผลอย่างรัดกุมเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าทฤษฎีนั้นมันต้องเป็นจริงจริงๆครับอย่างเช่นถึงชาวกรีกโบราณก็จะเห็นกันช,นชัดๆอยู่แล้วว่ามุมภายในของสามเหลี่ยมทุกรูปเท่าที่เขาเคยเห็นน่ะมันจะรวมกันได้180องศาเสมอแต่ว่าเขาก็จะยังไม่ยอมรับทฤษฎีบทอันนี้จนกว่าเขาจะเห็นขั้นตอนวิธีการให้เหตุผลอย่างที่ในภาษากฎหมายเขาจะเรียกว่าการพิสูจน์จนสิ้นข้อสงสัยครับ เรื่องที่ว่าความรัดกุมแบบนี้มันเริ่มมาจากไหนใครเป็นคนกําหนดมันขึ้นมาเนี่ยในผมน่าจะได้กลับมาเล่าให้ฟังกันในวันหลังนะครับแต่ว่าน,นานๆทีเนี่ยมันก็จะมีนักคิดบางท่านอย่างนิวตันกับไลบานิสที่แหกข้อกออกมาหันมาใช้ความอัจฉริยะส่วนตัว ด้วยการใช้ความรู้สึกหรือว่าสัญชาตญาณเข้ามาช่วยให้เหตุผลครับตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดมากๆเลยเนี่ยก็คือการอธิบายสูตรการดิเปหานาำในแบบของไลบเนสครับซึ่งมันก็คือแบบที่เราพูดถึงกัมนมาในตอนที่2นั่นแหละที่เราบอกว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมสีแดงที่กว้างยาวด้านละ DX เนี่ยมันจะเล็กมากๆจนเราสามารถตัดมันทิ้งไปได้เลยทําให้ดิฟ x กําลังสองได้เท่ากับ 2x ครับ อันนี้แหละมันก็คือการพิสูจน์แบบที่พอเราฟังดูแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเหตุเป็นผลแหละและคนส่วนใหญ่ฟังแล้วก็น่าจะรู้สึกว่าโอเคมันน่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าคำอธิบายแบบนี้มันยังไม่ได้ชัดเจนในขณะที่จะเรียกได้ว่าเป็นการพิสูจน์จนสิ้นข้อสงสัยตามมุมมองของนักคณสตรษสมัยใหม่ครับ แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันก็ไม่ได้มีใครแคร์เรื่องยุ่มยิ้มแบบนี้หรอกครับเพราะว่าแคลคูลัสในแบบฉบับของนิวตันกับไลบานิสมันทรงพลังมากๆสร้างเกิดเครื่องมือใหม่ๆตามมามากมายอย่างเช่นการแปลงฟูเรียกับการแปลงลาปลาสที่เป็นแคลคูลัสในระดับที่สูงขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็ได้ถูกคิดค้นกันขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะมีคนให้คำนิยามแบบจริงๆจังๆของคำว่าลิมิตด้วยสำปไปครับ ก็คือตามหน้าประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะเห็นว่านักคณิตศาสตร์เขาใช้แคลคูลัสกันมาแล้วเป็น200ปีแล้วด้วยซ้าไปก่อนที่เขาจะย้อนกลับมานั่งคิดกันว่าไอ้คาว่าลิมิตเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรด้วยซ้าไปครับ ซึ่งจุดนี่แหละมันจะขัดแย้งกับสิ่งที่เรามักจะได้เจอกันมาในห้องเรียนครับเพราะว่าตามหลักสูตรแคลคูลัสส่วนใหญ่เนี่ยเราก็มักจะได้เรียนเรื่องลิมิตกันเป็นเรื่องแรกๆเพื่อปูพื้นฐานก่อนที่จะเข้าเรื่องเดร v วัี ใช่ไหมครับแต่ผมคิดว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเรียนระดับหัวข้อแบบนั้นก็ได้ก็คือเราสามารถทำความเข้าใจทางเรื่อง d e r i v a t i v e แล้วก็อินทิกรัลได้โดยที่ไม่ได้จำเป็นจะต้องรู้เรื่องลิมิตมาก่อนเลยหลักฐานเนี่ยก็เห็นกันอยู่ทนโทค,ครับจะเอาตามหน้าประวัติศาสตร์อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็ได้หรือว่าถ้าเกิดจะเอาให้ชัดไปกว่านั้นอีกเนี่ยก็คือการที่เราทุกคนสามารถติดตามแกนแท้แคลคูลัสกัมนมาจนถึงตอนนี้ได้โดยที่ผมยังไม่เคยอธิบายคำ ว่าลิมิตเลยสักครั้งหนึ่งครับเพราะงั้นเราจะพูดได้หรือเปล่าว่าลิมิตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นไม่ได้มีความสำคัญต่อการเข้าใจวิชาแคลคูลัสอย่างนั้นหรือเปล่า ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันแล้วแต่ว่าเราจะไปถามใครเลยครับถ้าเกิดเราไปถามอย่างวิศวกรหรือว่านักวิทยาศาสตร์เงี้ยเขาก็คงจะเห็นตรงกับเราเนั่นแหละว่ามันไม่ได้จําเป็นขนาดนั้นเพราะว่าตอนที่เราเอาแคลคูลัสไปใช้งานกันจริงๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะมีใครเขาสนใจกันหรอกครับว่าลิมิตเนี่ยมันคืออะไรแต่ว่าสําหรับนักคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับคำตอบของเขามันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยคือเขาอาจจะมองว่าการสร้างคำนิยามของลิมิต มาเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของคณิตศาสตร์ยุคใหม่แทบทั้งหมดเลยก็เป็นได้ครับคือลองคิดดูนะครับถ้าเกิดลิมิตมันไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้มีความจําเป็นอะไรจริงๆเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีใครคนไหนเขายอมเสียเวลาเข้นสมองคิดมันขึ้นมาหรอกจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็เลยจะมาดูคำนิยามสมัยใหม่ของลิมิตที่มีชื่อว่าแบบเอฟซิ o ลอนเดลต้าผลงานของนักคณิตศาสตร์ชาวเยอรมันข่าวไวเออร์สตรัสเมื่อปี1861ไปดูกันเลยครับ ถ้าเกิดจะว่ากันตามภาษาบ้านๆนะครับลิมิตเนี่ยหมันก็คือค่าของฟังก์ชันเมื่อตัวแปรต้นมีค่าเข้าใกล้สักจุดหนึ่งครับอย่างอันเนี้ยก็จะอ่านว่าลิมิตของฟังก์ชัน f เมื่อ x เข้าใกล้0ซึ่งสำหรับฟังก์ชันทั่วๆไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรยากครับคือถ้าเกิดเราไม่ดูจากเส้นกราฟตรงๆเลยแบบเนี้ยแล้วก็แค่แทนค่า x ทีก่กศูนย์ลงไปในสมการเราก็จะเห็นได้ไม่ยากครับว่าค่าลิมิตที่เราสนใจเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ1ครับ ซึ่งตอนนี้มันจะยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าประโยชน์ที่แท้จริงอย่างหนึ่งเหตุผลที่ว่าทําไมเราถึงต้องคิดเรื่องลิมิตขึ้นมาเนี่ยมันก็คือการหลีกเลี่ยงการหารด้วยศูนย์ตอนที่เราจะคำนวณหาค่าของเดริวัตีออกมาครับ ถ้าเกิดเรายังจำกันได้นะครับเราเคยพูดถึงเรื่อง Derivative กันไปแล้วรอบหนึ่งในรูปแบบของความชันของเส้นสัมผัสส่วนโค้งครับซึ่งเส้นสัมผัสที่ว่าเนี่มันก็คือเส้นตรงที่ลากผ่านจุด2จุดที่อยู่ห่างกัน h เมื่อ h มีค่าน้อยมากๆจนเกือบจะเป็นศูนย์ครับ ซึ่งนักคณิตศาสตรน์นะครับก็จะกำหนดสัญ,ญลักษณ์ขึ้นมาเพื่อแทนคำอธิบายยาวๆเมื่อกี้หดเหลือแค่ว่าลิมิตของความชันซึ่งก็คือลิมิตของผลต่างแกนตั้งหารด้วยผลต่างแกนนอนเมื่อผลต่างแกนนอนมีค่าเข้าใกล้ศูน์ครับ ยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเราอยากจะหา derivative ของฟังก์ชันนี้ที่ตำแหน่ง X ย์าตามคำนิยามครับทุกคนจะลองกดพ o s แล้วคิดตามไปพร้อมกันที่บ้านก็ได้นะครับคือเราแค่เอานิยามของ derivative มาตั้งเสร็จแล้วก็กระจายออกมาเราก็จะเห็นครับว่าในกรณีนี้เราจะแทนค่า X ลงไปตรงๆเลยไม่ได้เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันก็จะกลายเป็น0หาหรด้วยศที่เราไม่นิยามครับ อ่ะทีนี้แหละก็คือเกิดปัญหาแหละหรือว่าต่อให้เราจะหนีไปพล็อตกราฟของผลหาร h กํลัง2บวก h ทั้งหมดส่วน h ออกมาแทนเนี่ยมันก็จะได้ออกมาเป็นเส้นตรง1เส้นบวกกับรูปโบบที่ตำแหน่ง h ท,ที่เราไม่นิยามก็คือเส้นกราฟเนี่ยมันก็ยังบอกเราไม่ได้อยู่ดีว่าค่าของลิมิตที่เราสนใจเนี่ยมังควรจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ แต่ถึงอย่างงั้นก็เหอะถึงเส้นกราฟมันจะมีรูก็จริงแต่ว่าพอเราเห็นกราฟหน้าตาแบบนี้เราทุกคนก็รู้กันอยู่แก่ใจอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าลิมิตของพ้นหารอันนี้เมื่อ h เข้าใกล้0ย์เนี่ยมันก็ควรจะเท่ากับ1 นั่นแหละเพราะว่าเมื่อค่าของ h มันค่อยๆเลื่อนเข้าหา0ไม่ว่าจะจากทางซ้ายหรือว่าทางขวาก็ตามอ่ะมันก็จะทำให้ค่าของฟังก์ชันมันเข้าใกล้1เช่นเดียวกันคือถึงว่าเราจะไปถึง1เเป๊ะเลยไม่ได้เพราะว่าตรงนั้นมันคือรูโวของฟังก์ชันนี้ก็เหอะแต่ว่าเราสามารถพูดได้อย่างหนึ่งครับว่าเราจะสามารถเลื่อนเข้าไปใกล้1ให้มันใกล้เคียงแค่ไหนก็ได้ด้วยการเลือกค่าของ h ที่เหมาะสมครับ หมายความว่ายังไงไปดูกันครับสมมตินะครับว่าถ้าเกิดเราอยากอยู่ใกล,ล้เลขหนึ่งให้เพี้ยนไปไม่เกินบวกลบสัก0.5นะครับก็ทำได้ไม่ยากครับคือขอแค่เราเลือกค่า h ที่อยู่ภายในช่วงสีเหลืองอันเนี้ยก็พอแล้วครับเราจะสามารถการันตีได้เสมอเลยว่าค่าของฟังก์ชันผลหารอันเนี้ยมันจะเพี้ยนไปจาก1ไม่เกิน0.5แน่นอนครับ หรือว่าเราก็ไม่ได้จําเป็นจะต้องเลือกแถบสีเหลืองที่มีความกว้างเท่านี้ก็ได้ครับเราอาจจะเลือกให้มันแคบกว่านี้ก็ได้คําตอบที่ถูกต้องเนี่ยมันก็มีอยู่มากมายหลายคําตอบเลยครับ หรือว่าถ้าเกิดเราอยากได้ความแม่นยำที่สูงกว่านั้นนะครับอยากเพี้ยนไปจาก1ไม่เกิน0.1ก็ยังทำได้เหมือนเดิมครับแค่เราจะต้องเลือกช่วงสีเหลืองที่มีขนาดเล็กตามลงมาก็คือยิ่งเราอยากอยู่ใกล้ค่าลิมิตมากแค่ไหนเราก็จะต้องยิ่งเลือกใช้ช่วงสีเหลืองที่มีความกว้างเล็กลงมาเรื่อยๆครับอันนี้แหละมันก็คือไอเดียหลักของนิยามลิมิต แบบ e อ s i l o n d เดลตครับเราบอกว่าลิมิตของฟังก์ชัน f เมื่อ x เข้าใกล้ p เนี่ยจะมีค่าและเท่ากับ l ก็ต่อเมื่อไม่ว่าเราจะเลือกค่าของความเพี้ยน e อ s i l o n ให้มีขนาดเล็กหรือว่าใหญ่แค่ไหนก็ตามเราจะสามารถหาความกว้างของแถบสีเหลือง Delta มาตอบได้เสมอที่จะการันตีได้แน่ๆว่าถ้าเกิดค่าของ x มันอยู่ในช่วงนี้แล้ว f ของ x จะเพี้ยนไปจาก l ไม่เกินเ e psilon ชัวๆครับประโยคเนี้ยมันจะแน่นนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเราจะลองกดพอสแล้วค่อยๆคิดตามไปก็ได้ว่าคํานิยามอันเนี้ยจริงๆแล้วเนื้อความมันก็เหมือนกับไอที่เราอธิบายไปก่อนหน้านี้นี่แหละครับแค่ว่ามันจะเขียนด้วยภาษาอักษรศาสตร์ที่รัดกุมที่ดิ้นไม่ได้ไม่เหมือนกับภาษาพูดที่ผมใช้อธิบายทําให้ไม่ว่าใครก็ตามพอได้มาอ่านคํานิยามอันเนี้ยแล้วเขาก็จะเข้าใจได้ตรงกันเสมอครับ และนอกจากนี้นะครับคำนิยามแบบนี้มันก็ยังครอบคลุมไปในถึงกรณีที่ลิมิตไม่มีค่าอย่างเช่นกรณีของฟังก์ชันไม่ต่อเนื่องด้วยครับอเอาแค่ตามความรู้สึกแล้วก่อนเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกแล้วว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์อันเนี้ยมันก็ไม่ควรจะมีค่าแหละเพราะว่าตอนที่ x มันเข้าใกล้ศูนย์จากทางซ้ายเราจะได้ค่าฟังก์ชันที่เข้าใกล้ศูนย์แต่ว่าถ้าเกิด x เข้าใกล้ศูนย์จากทางขวาค่าของฟังก์ชันมันก็จะเข้า เข้าใกล้บวกหนึ่งซึ่งมันเป็นคนละค่าซ้ายขวาไม่เท่ากันแล้วก็เลยรู้สึกว่าลิมิตของฟังก์ชันนี้เมื่อ X เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยมันไม่มีค่าครับ ซึ่งในภาษาที่รัดกุมของนิยามแบบเอฟซิลอนเดลตานะครับเราก็จะเห็นว่าไอตอนที่เราเลือกค่าของความเพี้ยนเอฟซิ o ลอนให้มีค่าเยอะหน่อยเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับไม่ว่ายัางไงเราก็จะสามารถหาความกว้างเดลต้ามาตอบโจทย์ได้เสมอแต่ว่าทันทีที่เอฟซิลอนมีค่าน้อยเกินไปเนี่ยก็คือเจ๊งทันทีเลยครับเพราะว่าหลังจากนั้นนะ่ะเราจะไม่สามารถหาค่าของความกว้างเดลต้าที่มากกว่าศูนย์ ที่ทําใ้้ค่าของฟังก์ชันภายในช่วงนี้มันเพียนไปจากจุดที่เราสนใจไม่เกินเอฟซิลอนได้อีกต่อไปสังเกตนะครับว่าตอนเนี้ไม่ว่ายังไงมันก็จะมีเส้นกราฟทางด้านบนที่อยู่นอกกรอบสี่เหลี่ยมของเราทําให้ต่อยค่า Input x มันจะอยู่ภายในช่วงเดลต้าก็จริงอะแต่ว่าค่าเอาต์พุตของฟังก์ชันมันก็จะยังเพียนไปมากกว่าเอฟซิลอนอยู่ดีไม่ว่าเราจะเลือกเดลต้าให้มีขนาดเท่าไหร่ก็ตามครับ เพราะฉะนั้นตามคน,นิยามของเราในเมื่อตอนนี้เราเจอค่าเอฟซีลอนแล้วอย่างน้อย1ค่าที่ขัดแย้งกับเงื่อนไขนี้เพราะว่าเราไม่สามารถหาค่าเดลต้ามาตอบได้เนี่ยเราก็จะต้องสรุปว่าค่าของลิมิตที่จุดๆุดนี้มันไม่มีค่านั่นเองครับ จริงๆแล้วมันจะมีอยู่อีกเรื่องหนึ่งที่ผมควรจะอธิบายก็คือคำนิยามของลิมิตที่เกี่ยวข้องกับอินฟินิตี้ในแบบต่างๆครับแต่ว่าในวันนี้ผมจะเลือกอธิบายแค่แบบกว้างๆเน้นแค่ไอเดียก็พอแล้วก็จะขอฝากคำนิยามอย่างเป็นทางการไว้เป็นการบ้านครับ ก็คือลิมิตเนี่ยมันจะมีค่าก็ต่อเมื่อไม่ว่าเราจะอยากให้ค่าเอาต์พุตของฟังก์ชันมันเพี้ยนไปจากค่าลิมิตน้อยแค่ไหนก็ตามเนี่ยเราก็จะสามารถหาช่วงของอินพุตที่การันตีผลลัพธ์แบบนั้นได้เสมอโดยที่ไม่เกี่ยงว่าค่าของความเพี้ยนนั้นมันจะเล็กหรือว่าใหญ่แค่ไหนครับ เหตุผลที่ผมเลือกจะอธิบายแบบนี้เนี่ยพอผมคิดว่าความเข้าใจแบบนี้นอกจากว่ามันจะครอบคลุมถึงทั้งเรื่องลิมิตธรรมดาแล้วก็ลิมิตท,ที่เกี่ยวข้องกับอินฟินิตี้แล้วเนี่ยมันจะยังสามารถต่อยอดไปถึงเรื่องอื่นๆได้อีกอย่างเช่นเรื่องของการลูกเข้าของอนุกรมอน,นันต ยาวไปจดถึงเรื่องอย่างเช่นการลูกเข้าของผลบวกอนันต์ของฟังก์ชันที่เป็นพื้นฐานของเรื่องฟูเ r ีย r Analysis เลยด้วยครับแต่ว่ารายละเอียดอันเนี้ยมันก็จะอยู่นอกเหนือขอบเขตของซีรีส์นี้เกินไปหน่อยผมเลยจะขอเก็บเรื่องนี้ไว้เอาไว้เล่าให้ฟังกันอีกทีในโอกาสถัดไปครับ และเนี่ยแหละก็เป็นอันสรุปจบซีรีส์แก่นแท้แคลคูลัสครับที่ผมหวังว่าจะได้ช่วยสร้างให้เกิดความเข้าใจปูพื้นฐานให้ผู้ที่สนใจจะศึกษาแคลคูลัสในเชิงลึกต่อไปครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับก็คือว่ามันโอเคมากๆครับที่เราอาจจะไม่ได้เข้าใจเนื้อหาหมดทุกอย่างตั้งแต่การฟังครั้งแรกเพราะว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะอ่านหนังสือจบ1รอบหรือว่าเรียนจบ1คอร์สเสร็จแล้วเข้าใจทุกอย่างทะลุปูโป่ปงหมดเลยไอคนที่ทำแบบนั้นได้อะอาจจะมีแค่อัจฉริยะหลัก อาจจะ1ในล้านคนเลยก็ได้ครับแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรตรงไหนเลยครับที่เราจะอ่านหนังสือซ้ำหลายรอบหรือว่าเปลี่ยนคนสอนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเข้าใจเรื่องนั้นจริงๆก็คืออย่าไปคาดหวังเลยครับว่าทุกอย่างมันจะต้องเพอร์เฟตั้งแต่ครั้งแรก ลองที่ตามไปดูนะครับขนาดวิชาแคลคูลัสที่อัจฉริยะอย่างนิวตันกับไลบานิสเขาคิดขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่ได้เพอร์เฟตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับคือมันยังต้องถูกพัฒนาต่อยอดขึ้นมาอีกเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราอย่าไปกลัวการเริ่มเรียนรู้หรือว่าการเริ่มลองทำอะไรใหม่ๆเลยครับอย่าไปกลัวว่าเราจะทำมันได้ไม่ดีเพราะว่าตามหลักสถิติแล้วเนี่ยตอนนี้คนส่วนใหญ่ลองทำอะไรครั้งแรกมันก็มักจะออกมาไม่ค่อยได้เรื่องอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่มีอะไรต้องกลัวไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วจริงไหมครับ อย่าลืมว่าสาเหตุที่เราอยากจะลองเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆทั่วๆไปหรอกครับแต่มันมักจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ยากไม่ใช่อะไรที่ทุกคนทำเป็นกันหมดอยู่แล้วเพราะอย่างนั้นแหละมันก็เลยคุ้มค่าที่เราจะเริ่มลงทุนเริ่มลองลงมือทมามันจริงๆครับ สุดท้ายผมขอขคุณเมมเบอร์ทุกท่านที่ห้การสนับสนุนคอนเทนต์แบบนี้จากช่องแมทเล่าให้ฟังครับโดยเฉพาะเมมเบอร์เลเวลสามคุณเบะฮาคุณนันนานะคุณทายาตคุณสระโรธคุณสแตมพีพีคุณดาร์คไชลเวอร์คุณกล้าณรงค์คุณภาคคุณกริบบุงคุณเอ็นเอลคุณตุนเอคุณรักหน้าที่คุณญี่ปุ่นเดอะเบรนคุณบุกกี้คุณจอบปรีดานันคุณวรรษคุณซูเปอร์เบิร์ดคุณวีบุญเสนาคุณปุณวิทย์คุณรีเมคเกอร์คุณกระจรเทพคุณทราฟิกแจมคุณพลคุณค TCM รับ ขอขอบคุณทุกคนมากครับ